เดี๋ยวนี่นะคะ นี่ไทยมานอกเด้อนะคะ ลุงจิมนะคะโอสตอรี่นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องมาอัพกกอกนะคะลุงก็กำลังเดินทางนะคะ
แล้วก็ ชัยชาแนลนะคะ สาวนนท์นะคะหนู ป้านะคะ ไม่รู้เสือทองจะร้องแต่เช้าเลยเนาะ ก็ไปกินข้าวบ่เฮา
โอ้ไม่ได้กิน
อืมปกติมันบ่หิวเด้
เตอวิวก็น่าจะไปหมดเนาะ
เออเจอวิวด้วยค่ะ
เออนั่นแหละ
นะแอดมินก็ไปด้วยนะนะคะ
แล้วแต่น้องเปรี้ยวมั้ง
อืมใช่ น้องเปรี้ยว
ป้าขึ้นหรือยัง
น่าจะขึ้นแล้วแหละน่าจะขึ้น
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนสตอรี่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ
ตั้งแต่ป้ายังเด็ก แต่ป้าจำหน้าคุณได้หมดเป็นรูป
ตรงนี้เนาะ
แต่มีรูปอยู่ที่บ้านอยู่
เหมือนตรงนี้เนาะเหมือนมากเลย
หัวล้าน พ่อใหญ่ป้าจะหัวล้าน
อืม
หัวล้าน ป้าก็ได้พ่อใหญ่มา
ฝาแฝดป้าเลยอ่ะ
ฮะ
ฝาแฝดป้าเลยอ่ะ
ตรงนี้เลยนะเนาะเนี่ยตรงนี้เลยชัดเลยนี่
อันนี้ฟันอันนี้ฟันไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
อยากกินเนื้อต้องปิ้งเงี้ยแล้วก็ตำละเอียดละเอียดเอา
อืม อืม
นี่ฟันไม่มีแล้ว
อืม
คือขนลุกเลยเห็นครั้งแรกขนลุกเลยว่าทำไมเหมือนฝาแฝดป้าเลยอ่ะ
คุณป้านะคะเอารูปนะ รูปคุณยายเนาะมา
นะ
นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้เห็นนะคะ
เป็นครั้งแรกจริงเหรอ
ใช่ค่ะแอนแอนแอนเป็นครั้งแรก
เพิ่งเห็นรูปครั้งแรกครับ
พูดไปหัวเราะไป
ขนหัวลุกเลยอ่ะ
อืม
ไป
อ่าก็ได้
เอาแล้วเสียงเพลงก็มา
รูปคุณยายนะครับ เพื่อไปทำบุญเนาะพี่น้องนะครับรวมกับ
กดดันแล้วกดดันแล้วเมื่อไหร่จะขึ้นรถ
ผู้ใหญ่พันธุ์นะครับ ที่จะไปเห็ดบุญ
แกกดดันแล้ว โอ
งัดทั้ง้งัดงัดทั้งงัด
แกกดดันแล้วเนี่ย
งัดทั้งงัดนะ ตอนนี้ลุงพลพร้อมแล้วนะฮะ ที่จะไปทำบุญนะครับ กับครอบครัวนะครับ ให้กับคุณยายนะครับ นะ นี่นะฮะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วก็มีใครกันบ้างมาดูกันนะฮะมีพี่ชัยนะฮะโอ้โห นะครับ สุดยอดเลยนะฮะสุดยอดเลย เออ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 โอ้โหลุงจิมกำลังมันเลย
เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้โห
กูจะถ่ายทำไมหน้าแบบนี้น่ะ
เนื้อ
เดี๋ยวมันเสียกล้อง เออ
กูถ่ายกูซีเมนต์ซะดีกว่า
<laughs>
เราจะเดินทางแล้วนะคะนี่นะคะ ใช่อยากอยากลองนั่งรถไทยบ้านนอกลุงจิม เออโอ
โอ้
ยโชเฟอร์ปิดประตู
้ย โซเฟอร์นะครับโซเฟอร์โอ้โห
เอานะเอ้ ย
มีตาเบงด้วยนะฮะโอ้โห ป้าป้าเอาอะไรมาพี่แอน
เอาใส่ตู้ให้หน่อยภาษาผ้าเย็น
โอ้
เดินทางไปกรุงเทพผ้าเย็น
เนี่ย
อีแม่มันอยู่ในห้องผมมี
ครับป้า นี่นะฮะ
เดินทางปลอดภัยค่ะคุณป้า
แม่ เดี๋ยวกระซิบหน่อย
นี่กระซิบอีก
ป้า เดินทางแล้วนะฮะเตรียมเดินทางนะครับ
อย่าเพิ่งหันมาเลยหันไปแล้วพูด
เนียน ฮะ
อ้าวก็อยากได้ยิน
โอ้เหลือใครเหลือใครยังไม่ขึ้นรถนี่
มาประทับ
<laughs> ฮะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วเมื่อกี้
โอ
อันนี้ในห้อ้งผมมีจานบักใหญ่เลย
อ่าลุงจิมเร็ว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 
นะ
อย่าไปตดใส่ไทยบ้านนอกเลย
นี่ที่ครัวกลางมีเยอะถั่วต้ม
<laughs>
ตอนนี้ก็ลุงจิม
ว่าจะต้มใหม่ไม่ได้ต้ม
อ่ะโอ้ยพอดีเลยแม่ใส่เสื้อขาวมาพอดีไปได้
ไม่ใช่เนาะ
<laughs> ไม่ใช่กลมกลืน เออ โอ้
ไปทำบุญไปที่ไหนนู่นแล้ว
ยโสธร
เรื่องนกทา
เออ
เรื่องนกทา
เอาลุงจิมแม่
เอา เออ
รออยู่แม่
เออยังไม่ครบเลย โอ
เลย
้
มีเอฟ
ย
ซี คอมเมนต์มาว่าดอก้ทานตะวันตรงนี้สวยสวย
โอ โอ้โห
เออ โอ้โหสวยจริงเนาะ
เออสวยนะ
เออสวยจริง
นะ นี่นะครับ โอ้ มาดูระยะทางนะครับเนาะ ดูคุณลุงพันธ์นะครับ เป็นได้ไอ้เคยไปจากเทื่อแล้วเรื่องนกท่านี่
ครับ ก็เคยเคยไปอยู่แต่ว่าบ้านเพื่อนเรายังบ่เคยไปที่เพื่อนไปทำบุญ
อ่า โอ้ ต้องได้จับ จี พี เอส อยู่บ่ ตามตามเพื่อนท่านอยู่บ่บ้านนี้
อัน
นาย
บ่ถ้าถ้า
เจ้านายต้องนั่งหลัง
ถ้าเส้นอันนั้นน่ะ ถ้าไปเส้นนั้นน่ะหูจักอยู่
อืมรู้จักอยู่เนาะ
คนขับนั่งหน้า
เอ้าคนขับนั่งหน้าเหรอโอ้ นะ ตอนนี้ลุงพันธ์ก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วพี่น้องกับลุงจิมนะครับรถใหม่ อ่า
เฮ้ย
โอ้โห เครื่องเสียงกระหึ่มมากเลย
ไม่นะ
ต้องไทยบ้านนอกเด้อครับเพลงเพลงต้องเปิดไทยบ้านนอกเด้อครับ
เออ
อย่าอย่าอย่าเปิดอย่าหาทำ
เออต้องเปิดเพลงเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถเขาดีดี
<laughs>
เป็นไงไหมลุงจิม
ลุงลุงพันธ์ต้องเอาเอาแฟลชไดรฟ์
แอร์เย็นไหมแอร์เย็นไหม
ค่อยดูเมื่อเช้าแล้วรถ
เอาแฟลชไดรฟ์เสียบ
เอาเพลงลุงไทยบ้านนอกเพลงเรา
เออ
รถแกดีดีแม่
อืม
นี
แม่แม่ไปนั่งหลังนะแม่นั่งนั่งนั่งเอาเอาความที่มาเนี่ย
่ ดูเครื่องเสียงนะครับ
ไปไปนั่งไปลงแล้วไปนั่ง
เพิ่นมีซับบูเฟอร์อยู่หลังรถนะครับ
ไปนั่งข้างหลัง
เออนั่งแล้วไปนั่ง
ไปนั่งข้างหลัง
โอ้ย
ไปลงนั่ง
นั่งได้นั่งได้ไอ้นั่งได้
สุดยอดสุดยอด
นั่งเลย
โอ้โห โอ้อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งนั่งไปลงตรงหน้านี่แม่
โอ้ ได้การได้การ
โอ้โห
อันนี้เราก็มาขึ้น
ไปจอดตรงถนนเลย
ลองรถใหม่
เออ
ลุงพันธ์นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ
เออ
โอ
โอ้ดูดูใครนะ
้
มันสิได้ลงอยู่บ่ล่ะให้มันนอก
<laughs>
ลงอยู่บ่นี่
นี่นะสมาชิกนะ ดู
ขึ้นรถใหม่นิ่ม
ดูนะ
โอ้เครื่องเสียงก็กระหึ่มดีนะเลย
เออ เออ
ไม่ธรรมดา
โอ้
โอ้
โอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดเลย
โอ้โห
เอาแค่นี้แหละ มาแค่นี้
แค่นี้แหละ
ป้าดบอกให้ไปจอดมองโน้นนู่น
นะฮะ
เออโบะยังมาไหนขี่
อ่ะ โอเคโอเคได้การเลยนะฮะ
สอนลืมแล้ว
รถใหม่ผู้ใหญ่พันธุ์นะฮะ เครื่องเทอร์โบสองพันแปดโอ้ผมนึกว่า สามพัน นะครับแต่ว่าโอ้ยแค่นี้ก็หรูแล้ว เอฟ ซี นะ สองพัน แปดร้อย เทอร์โบเนาะ เครื่อง สองพันแปด ยางบราโวโอ้โห คักคักเครื่องเสียงเราก็หึ่มคักอีหลีครับ เสียงเครื่องก็โอเคนะครับนิ่มดีนะฮะนิ่ม นะ
ล้อหมุนแล้ว
ล้อหมุนแล้วนะฮะลุงเตรียมพร้อมออกเดินทางแล้วพี่น้องนะครับคุณละ เหยียบชิวเลยฟิวนะ ก็เหลือแค่ขั้นตอนการโอนเนาะ เพื่อนก็ทำการไปโอนรถก็ ก็รถก็จะเป็นชื่อลุงพันธ์อย่างเป็นทางการเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนการทำเอกสารนิดหน่อยเนาะ เหมือนคุณลุงคุณป้าเพื่อนยัง ยัง รออะไรเนาะนะครับสั่งงานมืดบ่
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อนะครับ น่าจะสั่งงานไว้นะครับเนาะก่อนออกเดินทางเนาะครับเนาะ
มาร้อยสี่สิบหนึ่ง
สั่งงาน บรรยากาศที่กาแฟนะครับลุงพลป้าแตนคาเฟ่ เดินทางแล้วพี่น้องนะครับขอให้คุณลุงคุณป้าเดินทางปลอดภัยนะครับไปเฮ็ดบุญให้คุณยายนะครับ นะฮะ
ไปไม่ทันก็เอาตรงนั้นแหละเอาตรงสี่แสนนั่นแหละตรงนี้อยู่เป็นชั่วโมงไม่เอา
อ่ะ นี่นะครับ ห้าเก้าสี่เก้าบึงกาฬ โอ้
บ๊ายบายค่ะ
โอ้โห นี่นะครับรถ ตามขบวนนะครับรถตามขบวน ไปทำบุญนะครับนะ เสียงมันเงียบดีนะครับ เอฟ ซี รถถือว่ายังใหม่นะครับนะ ก็ถือว่าได้ลองรถเนาะเดินทางนะครับ ได้ลอง ลองรถใหม่เดินทางไกลน่าจะเป็นครั้งแรกของลุงพันธ์นะครับ ที่จะไป เอ่อยโสธรนะครับ ก็ระยะทางประมาณสองร้อยกว่ากิโลครับ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าแค่เข้าสกลนครนี่ก็ร้อยโลแล้วนะครับนะ ไปยโสธรอีกก็น่าจะสองร้อยขึ้นนะครับเนาะ เพราะว่าเราตีไปมุกดาหารก็ร้อยยี่สิบแล้วนะครับ สกล จากวานอนไปสกลนครนี่ก็ร้อยร้อยขึ้นแล้วนะครับร้อยยี่สิบแล้วนะครับ จากสกลไปมุกดาหารอีกร้อย ยี่สิบนะครับ จากมุกดาหารไปยโสธรอีกประมาณตีไปเลยครับสามร้อยโลนะครับนะ ประมาณสามร้อยกิโล นะครับ ก็วันนี้มารอดูว่าร้านค้ามีร้านไหนเปิดแน่เนาะครับ ในการ ให้บริการ เอฟ ซี นะครับเนาะที่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เนาะ ตอนนี้ก็ตลาดนาคาบุรีก็ ช็อปร้านของพี่หนิงพี่เมย์ก็เปิดให้บริการแล้วนะครับจำหน่ายน้ำนะเครื่องดื่มนะครับนะ ยินดีต้อนรับนะครับ นี่บรรยากาศนะฮะ ฝั่งนู้นก็ร้าน ป้าคำใสพ่อฟื้นนะครับร้านถ่ายรูปลุงจิ้มนะครับเมื่อกี้เพิ่นไปแล้วนะครับเนาะ เหลือแต่ลูกชายเพื่อนเนาะประจำการนะครับร้านพี่แอนของหวานวันนี้ไม่ได้เปิดนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาจะเดี๋ยวจะพาไปช่วยเปิด
อ๋อนึกว่าจะไม่เปิดนะฮะ
ไม่พอดีรอรอรอสองลุงป้าก่อน
ครับผมแล้วก็ร้านอ่าเสียเส้นนะครับวันนี้ไม่เปิดนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็มาอุดหนุนกาแฟได้นะครับวันนี้บาริสต้า
อ้าวลุงกลับมาคืนแล้วลุงกลับมาคืน
บาริสต้ายังอยู่นะครับเอฟซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงกลับมาคืนแล้วนู่น
นี่
อันนี้สอน
ฮะ
นู่นลุงกลับมา
เอาลุงขึ้นมาเร็วแท้หรอบ่าวนุกลับมาแล้วนะครับ <laughs> โอ
ไปสอนไป้ สอน
นะครับ
ไปช่วยหน่อย
นี่ นะฮะ
เหรอ
สงสัยลืมของเนาะ
ไป
ก็นี่ครับบรรยากาศนะครับที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนาะ
ไป ช่วยยกแป๊บหนึ่ง พอดีเด็กๆไม่สบาย
นี่ ก็ ร้านพี่แอนนี่คือ มันหนักนะครับ เอฟ ซี หลังจากที่เคยยกรอบก่อน ถ้าเป็น ผู้หญิงนะครับก็อาจจะใช้แรงเยอะหน่อย เอฟ ซี น้ำหนัก เหล็กกาวไนว่าง่ายมันหนัก
ที่นำเสนอก็คือหน้าร้านเรามีแตงโม
มันหนักเล็ก มันหนักเล็กกาวไนนะครับ
ฮะ หน้าร้านเรามีแตงโม
โอ้เดี๋ยวมารอกินแตงโมฟรีเนาะ
นี่ เออใช่ใช่ใช่เย็นเย็น
ทางพุ่นไปกับปลูกสองหน่วยนะครับทางนี้กับปลูกไว้อีกหน่วยนึงโอ้พอดี เวลาเปิดร้านพี่แอนต้องระวังยิงระวัง
เออ
บาดมือนะครับ
ครับครับผม เพราะว่ามันมี
มันมีอ่ะสังกะสี
มันมีสังกะสี ใช่ครับ
ทางร้านแล้วครับตอนนี้สงสัยจะไม่ได้เปิดแล้ว พอดีจับอันนี้มันก็เลยฟลุปเลยนะฮะ
อืม
คราวนี้
ระวังจับมันนี้ไว้เด้อจับมันนี้ไว้เด้อ
เนี่ย คราวคราวหน้าเราต้องจับตะเหล็ก ผมว่าสงสัย ต้องให้ช่างดำซื้อไอ้ให้พี่แอนซื้อไอ้ตัว อันที่เปิดประตูเฮือนนะนะครับ
อ๋อที่เป็นรีโมทใช่ไหม
ไม่ไม่ไอ้ตัวที่จับเฉยๆนะพี่แอน
จังได
อันตัวที่เขาเปิดฝาฝาบ้านนะนะที่มันเป็นหูจับนะนะ
เออเหรอ
เออเอามายิงใส่เวลาเราเปิดเราสิได้เอามือยัดเข้าไปแล้วก็เหมือนเปิดประตูบ้าน
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า เพราะว่าเฮาบ่รู้สิจับตรงไหน
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนั่นแหละพี่แอนซื้อมาแล้วก็ยิงน็อตใส่ นะฮะน้องโอ้กับช่างดำน่าสิเห็ดได้นะครับนะ
เอ้ายายสมอน
นะก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี
ขอบคุณค่ะ
อัปเดตกันนะฮะยายสมอนกับสิเมื่อบ้านแล้วบอกนี่ จะสิไปใส่นี่ โอ้ นะฮะ อากาศก็ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ร้อนแต่เช้านะครับเนาะ ลุงกับป้าก็เดินทางแล้วนะครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องอดิศรแฟมิลี่กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับโอ้ยมาเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง นี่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  โอ้โห ดอก ทานตะวัน สวยงาม ถ้าออกพร้อมกันเยอะๆนี่จะสวยมากเลย เราต้องมารอดูว่าเขาจะเบ่งบานพร้อมกันตอนไหนตอนนี้ ดอกขึ้นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ